ค่ะเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มหนึ่ง เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะลูก หน้าที่ 25 นะคะ ฟังคำสั่งนะคะลูก ให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เครื่องมือที่สัมพันธ์กับการประกอบอาชีพ และระบายสีให้สวยงาม เด็กมาดูนะ ข้อที่ 1 ใครคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจต้องใช้อะไรคะ อุปกรณ์ของคุณตำรวจ ที่วัดไข้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ กุญแจมือใช่ไหมคะลูก เก่งมากๆเลย เด็กวงกลมเลยนะ วงกลมล้อมรอบสวยๆเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยนะ ต่อมาข้อที่ 2 ใครคะ วิศวกร วิศวกรต้องใช้อะไรคะลูก ใช้ไมโครโฟนไหม ไม่ใช่ ใช้ที่เขียนแบบอันนี้นะลูกนะ แบบสร้างบ้านนะคะ วงกลมเลยลูก ล้อมรอบเลย นี่ ต่อมา ข้อที่ 3 ใครคะ นางพยาบาล นางพยาบาลใช้อะไรคะ อุปกรณ์ของนางพยาบาล มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ยังไม่ใช่ใช่ไหมลูก ที่วัดความดันนะคะลูกอันนี้นะ วงกลมเลยลูก ล้อมรอบเลย นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เด็กๆระบายสีเลยนะคะ ระบายสีนะ เด็กค่อยๆระบายนะคะลูก เอาสวยๆเลยนะ ต่อมา ที่วัดความดันนะลูกนะ นี่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ